ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็ได้รับโทรศัพท์ด่วนๆจากพระธุดงค์นะครับผม เพื่อให้มาหาที่วัดนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เนื่องจากงวดที่แล้วนะครับ พระธุดงค์ ได้ส่งไลน์ไปให้แอดมินนะครับสองห้านะครับผม ทางช่องก็ไม่ได้มานะครับ ช่วงช่วงวันที่ วันที่โชคลาภจะออกนี่แหละครับ แต่งวดนี้เราได้มาตาม กระแสนะครับผมมาตามปู่ธุดงค์นะครับ ว่าจะมีแนวทางตัวไหนมาฝาก เอฟ ซี เราก็ไม่พลาดแน่นอนครับผม อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางจากพระธุดงค์นะครับผมว่าจะมีตัวเลขตัวเลขตัวไหน มาฝาก เอฟ ซี กันบ้างนะครับ มารับชมกันครับผม
สิบ่แตกซะ
โทร ย้านโทรศัพท์แตกบ่เป็นหยังบ่เป็น
เลข <laughs>
อ่า
หยัง
เลขสิเข้าบ่จักมื้อนี้
อืม
อ่ะขอ
อ๋อเข้าเข้า
กราบนมัสการครับพระ
<laughs> กราบ
อ
อาจารย์
นมัสการค่ะ
าเจริญพรเจริญพีร
ครับวันน้ พระอาจารย์เรียกทางช่องพบด่วนเลยนะครับ
แม่น
อืมว่าจะมีแนวทางเพิ่มเหรอครับพระอาจารย์หรือว่า
เพราะ อ่าเพราะว่า
ย้ำบ่ค่ะ
อ่ามีแนวทางเพิ่มเติม
อืม
ย้ำย้ำอีกจุดหนึ่งเพราะว่า ถ้า ก็ยังบ่นิมิตยังก็ยังบ่นิมิตดอกแต่ว่าก็คือว่ามัก งาม เพราะว่า
เลขขันน้ำมนต์บ่ค่ะ
แม่นเลขขันน้ำมนต์สวยเพราะว่าเลขเลขสวยก็ อยากมาเพิ่มเติมลงเพราะว่ามื้อนี้เป็น
เลขออกเนาะ
วันโชคลาภ
อ่ามื้อนี้มื้อโชคมื้อลาภมื้อ
มือหมัน
อ่าอ่า <laughs> มื้อโชคดีมื้อโชคดีสลับมาเสี่ยง
ครับ งวดก่อน เดี๋ยวผมงวดก่อนสองห้าห้าสองนะที่อาจารย์ไลน์ไปหาผม
แม่น
ที่วันวันที่วันโชคลาภนี่แหละครับ
มื้อหวยออกเด้
แม่น
ผมไม่ได้มา
ไล่ไปงวดที่แล้วน่ะ
มื้อนะ
เลยไม่ได้มาตามให้
อา
เอฟ ซี แต่วันนี้ไม่พลาดครับวันนี้มา
อา <laughs> อันนี้อันนี้
ครับ
เอ่อโอปอเพิ่นมาเนาะมื้อนี้ไลน์อาจารย์ไลน์ไปหาโอปองวดก่อนโอ๊ย
ครับผม เสียดายเนาะ
ถ้าถ้ามานี่ก็เต็มๆมา
ครับวันนี้ไม่พลาดครับเอา
มื้อ
อา
แนวทางมาฝากเอฟ
นี้ก็เลยมา
ซี
อา
ครับผม
อืม
มักออกมื้อเลขออกเนาะ
แมน
อืม
เลขอาจารย์
เอ้า
ที่ ที่อ่า อันที่วางไปก่อนนั้นก็สวย หาซื้อบ่ได้
ครับ ที่เข้าป่าช้ากันใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ที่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 เราลงไปงวดก่อนนี่
อ๋อครับผมครับครับ
เอ่ออ่ามี อ่า มีเสอ่า เอฟ ซี เนาะ อ่าถ้าก็โทรมาบอกอาจารย์ว่า
อืม
ก็ โอ๊ยอาจารย์ <laughs> มันเข้าอั้น
เอาอันเนาะมันเป็นเลขดัง
เออ อืมเพราะว่ามันตรงเลขดังพอดี
ครับผม
ก็ นี่แหละตัวอาจารย์ที่ย้ำกันสุดท้ายแล้วก็ บ่เพราะว่าการนิมิตบ่นิมิตก็เพราะว่ามั่นใจบ่มั่นใจ
อื
อ่าเพราะว่าเลขมงคลตัวนี้สวยที่สวยมากอืม
ม คืออันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์เหรอครับอาจารย์
นี่
ที่
อันนี้เลขขันน้ำมนต์
ครับที่ไปทำในป่าช้าเนาะ
แม่นแม่นที่ที่อ่าที่ได้ไปเอากับอาจารย์โอนั่นแหละ
ครับ
อ่าที่ว่าก็ไปร่วมกันไปขอ
อืม ครับผม
ก็ออกมาตัวนี้
อืมหกศูนย์
หกศูนย์
ครับ
แต่เพราะว่าได้สองตัวก็ให้พิจารณาเบิ่งน่ะมันมีสิทธิ์มันก็เป็นไปได้
ครับผมอืมหกศูนย์เนาะเอาวันนี้ที่อาจารย์เรียกทางช่องมาว่ามีแนวทางใหม่คือคือคือเพิ่มคือตัวไหนครับพระอาจารย์ครับ
คือเพิ่มก็สิมีสามตัว
สามตัวบ่อื
สามตัวก็ที่ได้ลงสามตัวสองตัว
มเอาเอา ครับผม
อ่าไอ้ที่ที่ลงก่อนนั้นนึกว่าขาดเพราะว่าอาจารย์เบิ่งแล้วเมื่อเบิ่งแล้วบัดนี้มันก็ลงโตอยู่แต่ว่าก็มีก็สิมาเพิ่มเพิ่มอีกสามตัว
ครับ ครับผม
<laughs> ก็สิมาเพิ่มอีกสามตัว
เอาขออนุญาตนะครับอาจารย์
อ่า
อ่ะอันนี้ขอวางนะครับขออนุญาตวาง
อืม
อืมเอ้า
อ๋อ
อืม
อ่ะ
โอ้อันยังนี่ห้าสองห้า
ห้าสองห้า
แม่น
โอ้ยอันเลขขันน้ำมนต์ที่ที่ทิพก่อนเฮาเฮ็ดลงที่เป็นในปราสาทบ่ค่ะเนี่ย
อืมที่ในป่าช้าครับ
แม่นแม่นแม่น
โอ้อาจารย์มั่นใจหลายเลยสิย้ำว่าซั่นเถาะ
แม่น แม่นเลยสิย้ำ
อืมเดี๋ยวเข้าไปใน
มาก
โอ
เอฟ ซี ไปดูในคลิปได้นะครับอ่าที่อยู่ป่าช้าที่เราไป
้ค่ะ ไปกับอาจารย์โอ
ไปกับอาจารย์โอ
แม่น
ที่ว่า
ที่
แม่น
จอมปลวกอะเนาะ
ใช่ใช่ที่ถ่ายในป่าช้า
แม่น
จอมปลวกขึ้นกลางปราสาท
อืมจะมีห้าสองห้ากับหกศูนย์ศูนย์หกนี่แหละครับ
อ๋อ
แม่นแม่นหกศูนย์ศูนย์หก
อืมอืม ครับที่ทำมา
แต่ก็อยากอยากว่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์อยู่แต่ว่าก็มันสิหลายตัว
อ
ห้าสองห้ามันืพังแล้วบ่ค่ะ
ม หกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
มันมันพังแล้วห้าสองห้าเพราะอืม้
โอ
อ่าเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันอ่ากันกันสิว่าศูนย์เก้าก็สิว่าหลายตัวบ่นะ
อืม ครับผม อืม
แต่มันมันมันก็มีสิ
ก็แล้วแต่เอฟ ซีสิเบิ่งเอาเด้อเนาะ
อ่า
เอาอาจารย์เขียนมาก็ได้ครับเขียนมาก็ได้
อ่าก็พิเอาก็พิจารณาเบิ่ง
ครับ
หกกับเก้าตัวเดียวกันก็สิกับหกศูนย์เก้าศูนย์
แม่นก็ให้พิจารณาเบิ่งเพราะว่าทุก
ครับ
อืมอาจารย์มั่นใจหลายอืม
ตัว สวย งวดนี้สวย งวดนี้ที่ลงไปสวย
ครับ
ก็ภาวนาว่าจะ
อืม วันนี้ครับวันรวย
<laughs> แม่น
<laughs>
ก็เพิ่มภาวนาว่าให้นั่นทุกคน
โค้งสุดท้ายสรุปเนาะค่ะ
อ่าสรุปก็เลยได้โทรเรียกมาอ่าให้ลงเพราะว่าครั้งก่อนน่ะเสียดาย
อืม
โอ้โทษ
เสียดายครับ
อ
โอ้ตรงเป๊ะ
เสียดาย
ื
เลยตรงบ่ได้
มซูมกล้องดีดี
บ่ได้ผิดเพี้ยนอิหยังเลย
มันคือเป็นจั่งซี้ล่ะ เอฟ ซี บาดนี้ มันคือล็อกฮะ
อืม เอาตั้งขึ้นดิ ตั้งขึ้นก่อน อ่าหายละ
อ๋อ
อืม
อันเลขกุมารจัดใจน่ะเพิ่นเพิ่นบ่เปลี่ยนเด้อค่ะได้ไล่ถามอาจารย์พยัคฆ์แล้วนะคะ
<coughs>
กุมารจัดใจบ่ได้เปลี่ยนเด้อค่ะเด้อยังโตเดิม
อืม
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งอืม
เจ็ดหนึ่งสามตัวยังกุมารจัดใจ
ไม่เนี่ยต้องดูในคลิปอีกที
ต้องเบิ่งในคลิปเด้อค่ะ
อืมอืม
ครับ
อันนี้เป็นของพระธุดงค์นะคะ
เก้าหนึ่งเจ็ดหรืออะไรนะ พระธุดงค์งวดก่อนสองห้าห้าสองเราไม่ได้มาเสียดายแต่เข้าอยู่
อืม วันนี้มาหาสองอีกว่าปู่เลขขันน้ำมนต์เลยเนี่ย
มาห้าสองสองห้าอีกแล้ว
อืม
อันนี้เลขขันน้ำมนต์นะครับ
อืม
อืม อันนี้ก็เป็นแนวทางจากพระธุดงค์นะครับผม
แม่น
ค่ะ
พระธุดงค์ครับ
พอเป็นแนวทางสรุปก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้ง
ฟังอาจารย์เด้อบัดนี้
ช่อง YouTube อ่า
ค่ะ
อ่าญาติโยมทุกผู้ทุกคนอ่าโชคดีอ่าให้ได้มีทรัพย์นะผู้วางทรัพย์ก็ให้ได้ทรัพย์นั่นล่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็อ่าโรคภัยก็ยังยังอยู่อยู่ก็ใช้ทรัพย์ด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าอาจารย์ให้ก็เป็นแนวทางอ่า
ครับ
เพื่อได้ก็โชคดีได้ต่อบุญบารมี ไอ้ที่โลกเป็นอยู่คุมื้อนี่ก็อยากอ่ามันมีทางเดียวก็คือ ปฏิบัติธรรมเด้อปฏิบัติธรรมไปนำก็อ่าอ่าระวังระวังรักษาตัวเองเออเราก็ไปไสก็ใส่แมสแหน่สวดมนต์ไหว้พระจะช่วยได้
ปากกาเนี่ยค่ะอันขอเบอร์โทร
จะช่วยได้ มันก็สิค่อยจางไปเพราะว่าช่วงนี้กำลังรวมอ่าโควิดกำลังรวม ทุกสายพันธุ์มารวมเป็นสายพันธุ์เดียวแต่ว่าก็เพราะว่ามีทางแก้ก็สวดมนต์ไหว้พระอ่าปฏิบัติธรรม
อืม ครับผม
อันนี้ก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่งอ่าเพราะว่าตามคำทำนายอ่าพระพุทธองค์ท่านทำนายไว้ก็มารูปแบบนี้ล่ะ <coughs> มันสิมาในรูปแบบนี้ เพราะว่าเขามาได้แล้วเขาก็สิไปเอง
ครับ
อ่าเขาก็สิไปเอง เขาก็สิสลายไปเองก็ไปแล้วก็ขออย่าให้มีมาอีกเนาะก็เอาส่วนนี้อาจารย์ก็บ่มีหยังก็ขออ่าอนุโมทนาให้โชคดีให้มีโชคชัยทุกผู้ทุกคนเนาะ
สาธ
ครับ
อ่า
ส
อ่าอ่า
ุสาธ
าธุครับผม
ุค่ะ
อ่าอยาก
เอา
นี่อัน
ไปนำนั่นแหละ
เบิ่งอีกรอบเด้อค่ะเด้อเอฟ
อีกรอบหน่อยอีกรอบ <chuckles>
ซี ผู้ใดซื้อท่านก็ซื้อเด้อค่ะเด้อจดไว้เด้อค่ะเด้อซื้อท่านบ่น้อค่ะบาดนี้มื้อนี้เป็นมื้อดีมื้อโชคมื้อหมานเด้อค่ะเด้ออันนี้
อืม
อันนี้ก็เป็นแนวทางของพระธุดงค์นะครับผมที่ท่านได้โทรเรียกทางช่องมาเข้าพบด่วนเลยนะครับ เพื่อจะบอกแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะครับผม ก็มี หกศูนย์นะครับที่เป็นขันน้ำมนต์ที่เราทำกันในป่าช้าวันนั้นนะครับแล้วก็ห้าสองห้านะครับ ที่ ทำในป่าช้านะครับผม เอฟ ซี ท่านไหนอยากเห็นก็เข้าไปดูที่คลิปในป่าช้านะครับป่าช้าแตกนะครับผมจะมีตัวเลขห้าสองห้าแล้วก็ หกศูนย์ศูนย์หกนะครับผม อ่ะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ พระพระธุดงค์ท่านก็จะย้ำตัวนี้นะครับศูนย์หกหกศูนย์ สองห้าห้าสองอะไรนี่แหละครับ พระธุดงค์ก็คือพระธุดงค์สี่ห้านะครับที่กำแพงล้มนะครับ เอฟ ซี ครับไม่ใช่พระธุดงค์ที่ไหนนะครับพระธุดงค์ที่กำแพงวัดท่านล้มนะครับที่กำลังตอนนี้กำลังก่อสร้างกำแพงอยู่นะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้วันวันเฮงวันรวยก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมตอนเย็นเรามาชัยโยด้วยกันครับผมสวัสดีครับ